เฮ้ย บ่ได้เป็นดอกอยู่น่ะ
นั่น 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 นั่น
พี่น้องหลาย เดี๋ยวพาบ่าวบึงโขงหลงไปหาดอกกระเจียวครับ
บ่าวบึงโขงหลงเลาะหาดอกกระเจียว โอ้ พี่น้อง พี่น้อง เจอแล้วครับ ดอกกระเจียวหน้าแล้ง หน้าแล้ง นี่ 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 ดอกแรก โอ้ เป็นแรงๆ เนี่ยพี่น้อง แรงๆ เด้อ
แก่บ่ต้องเอามัน มันหลาย นี่มันดอกแก่มัน
โอ้ นี่มันแก่แล้ว มันแก่แล้วนี่
นี่ นี่ นี่
บ่แซ่บ บ่แซ่บ
พอได้ พอได้ พอได้อยู่นี่
นี่ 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 ดอกนี้ก็ โอ้ แก่บ่
แก่อยู่ แก่อยู่ บ่าวบึงหลงบ่าวตัวนั้นเอาดอกนี่
บ่จวดนะ บ่จวดนะ
ดอกซ้ำนี่พอได้นี่
นี่ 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 โอ้ย ผู้ดีลวก ผู้ดีลวก
ถอน ถอนเลย
ทางอำเภอบึงโขงหลงบ่มีพี่น้อง มีตั้งแต่แถวเจริญศิลป์ เพิ่นเป็นโคกเป็นป่าหลาย
วานอน วานอนครับ
เออ วานอน วานอน วานอนนิวาส นี่ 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 โอ้ ลีอยู่ ลีอยู่ นี่ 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 นี่
บ่าวบึงหลงต้องเปิด เปิดให้จักหน่อย ไฟบ่ไหม้ โอ้ นี่ นี่ สองดอก นี่ นั่น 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 ดอก
นั่น โอ้ย กำลังอ้อๆ เลย อ้อๆ ครับ อ้อๆ นี่ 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 อ้อๆ พี่น้อง อ้อๆ เลยนี่ เปิดซิง เปิดซิง ขะน้อยป่านนี้
โอ้ย เก็บเบิดหน่อยตัวนี้
นะ โอ้ มันคือหลายครับ นี่ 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 นี่
ถอนเอาเลย โอ้ย นี่ถอนในเบิดเงาเนี่ย
พี่น้องเอ้ยๆ
อ่อน
นี่ ป่นกบ ป่นกบ แจ่วกบนี่
ป่นกบ
แจ้งแม่นเข้ากัน
โอ้ นี่ครับ
มากับเจ้าของพื้นที่พี่น้องเอ้ย เจ้าของพื้นที่ น้องเขย น้องเขย เจ้าของพื้นที่ โอ้ เดี๋ยวพู้นแหละ ฝนตกมาหน้าจะมาเก็บเห็ด จะมาเก็บเห็ด เห็ดขาวดิน เห็ดหยังหลายหลายหลายแถวนี้ โอ้ อุดมสมบูรณ์เขาเจ้า ป่าเขาเจ้า โอ้โห ป่าเขาเจ้ามันเป็นที่โคกที่โนนน่ะนะ ก็เลยดอกกระเจียว เทิงเห็ดแบบเห็ดขาวดิน เห็ดหยังหลาย เห็นบ่ เห็นบ่
นี่ตอพริกมันหลายแถวนี้
โอ้ พี่น้องเอ้ย กำลังอ้อๆ เลย อ้อๆ อ้อๆ นี่ นี่
ให้พี่น้องให้เบิ่งแหน่ ดอกแก่มันกินบ่ได้ มันกินเนาะ
โอ้ จะเฒ่าแน่บ่ โอ้ รุ่นนี้ 39 ปี รุ่นนี้ครับ
กำลังมัน อยู่จนเฒ่าจนใหญ่เลย นั่นดอกแก่มันน่ะ
ได้เลย
เกิดโดนให้มาสองดอกติดเฮี้ยงกัน ดอกเหลืองๆ บน ดอกแก่มันกิน
โอ้ แก่พี่น้อง แก่ตัวนี้ แก่แล้ว แก่แล้ว ขุดมาปลูกบ้านเฮาสิได้บ่ นี่พี่น้อง นี่ต้นของเขาฮะ ถ้าเขาแก่เขาแห้งก็สิเป็นจังซี่ นี่ นี่ คล้ายๆ กับไอ้ต้นแบบพวกขมิ้นขหยังนี่แหละ นี่ ถ้าแห้งสิเป็นซี่ พวกขมิ้น พวกว่าน ตระกูลของเขาฮะ นี่ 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 เออ นี่ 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 ต้นสด ต้นสดนี่ ต้นสดที่เป็นจังซี่ คล้ายๆ ขมิ้นหรือพวกไอ้ พวกว่านนะ แต่เขาจะออกดอกแล้วก็เป็น นี่ เป็นจังซี่
ปกติช่วงใต้ นี่ นี่ต้นลำอีหลอกนี่
ไหน
เอาทั้งยังต้นลำอีหลอกนี่
โอ้
เออ ต้นลำอีหลอก ต้นน้อยมันนี่กำลังใหญ่
นี่พี่น้อง อีหลอกครับ เป็นจังซี่ อีหลอก อีหลอก
ต้นสีลาย
แกงใส่หนังเค็มนี่ โอ้ คักคัก นี่ อันนี้ก็ต้นหูช้างพี่น้องนี่ฮะ กินกับแกงหน่อไม้นี่ โอ้ สุดยอด นี่ มันสิมีกลิ่นหอมคืออีหลอกเนี่ย หอมกับดอกกระเจียว กลิ่นคือๆ กัน มันจะหายากแน่ เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้ง ช่วงหน้าแล้ง ถ้าฝนตกนี่ โอ้ ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งอีหลอก ได้ทั้งดอกกระเจียว นี่ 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 ตระกูลนี้ตระกูลว่านพี่น้อง ตระกูลว่าน พวกไอ้อีหลอก ตระกูลว่าน กินดอกได้ กินดอก ตระกูลว่าน ตระกูลพวก นี่ อ้อๆ นี่ อ้อๆ นี่ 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 ถ้าอ้อๆ มันสิเป็นต้นน้อยจังซี่ ปึ๊ด นี่ ใส่กับป่นกบ แจ่วกบนี่ โอ้ย เข้ากัน เข้ากันคัก
ลำอีหลอกกำลังใหญ่ ต้นใหญ่นั่นเป็นนั่น
อันนี้นะฮ้องอีหลอก คุณลอก เหมือนว่าอีหลอกนะ คุณลอก แกงใส่หนังเค็ม หน่อไม้หนังเค็มนี่ โอ้ ดึงหูออกยามกิน นี่
โอ้ ดอกนี้งามดีนะ
นี่ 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 โอ้
งามดอก
เข้มเลยดอก เข้มเลย เข้มเลย
หมู่มันสีชมพู เป็นสีแดงเลย
นี่
โอ้ แถวนี้ก็หลายแถว
นั่น โอ้ ลกเลย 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 ลก ลก ลก
พันธุ์มันงามแล้วนะ
โอ้ บางต้นเพิ่นสิสมบูรณ์พี่น้อง สมบูรณ์แบบ
สีชมพู บางเทื่อก็สีขาว
เออ เทื่อก็สีขาว สีแดง
ดอกสีชมพู
แต่ว่าคุณภาพนี่แซ่บส่ำกันเบิด นี่
นี่หลายหลายส่วน
นี่ โอ้ นี่ดิดอกนี่ แต่ถ้าเพิ่นแล้งหลายเพิ่นจะเป็นจังซี่นี่ ดอก ใบตัวลำต้นเพิ่น ลำต้นเพิ่นสิแห้ง <laughs> แล้วก็ดอกเพิ่นก็ขึ้นคือเก่า ดอกกระเจียว นี่ โอ้ ที่เครือใหญ่ขนาดพี่น้อง นี่ยาหัว เขาฮ้องยาหัว ที่ใช้ต้นที่ว่าเขาจะไปต้มตอนที่ว่าแม่ลูกอ่อนออกคำนี่ นี่ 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 โอ้ นี่ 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 ขุดเพิ่นเป็นหัวแล้วก็ต้มกินเป็นแบบบำรุงน้ำนมน้ำหยังนะ
สวนยางสวนมันเป็นตัว
ตะกี้คันแม่นฝนตกนี่ โอ้ บ่ต้องห่วงนี่ เห็ดนี่ โอ้ เขาเจ้าหนทางเก็บไปขาย เห็ดดิน เห็ดละโงกอะไรหยังนี่แถวนี้ครับ
พี่น้องนะครับ
คลิปหน้าเด้อ บ่าวบึงโขงหลงสิมาเก็บ ไปเป็นเบิ่งเด้อ